กิจกรรมรวมพลังอชแก้จนพัฒนาคนสร้างชุมชนพอเพียง เนื่องในวาระครบรอบ สี่สิบสาม ปี โครงการพัฒนาอาสาพัฒนาชุมชนจังหวัดชัยภูมิ ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงบ้านขวาว หมู่ ห้า ตำบลบ้านบัว อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ โดยได้รับเกียรติจากนางกชพรปริปุณณัง พัฒนาการจังหวัดชัยภูมิเป็นประธานในพิธีเปิดงาน กรมการพัฒนาชุมชนได้ดำเนินโครงการพัฒนาผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง โดยการส่งเสริมให้ประชาชนที่มีจิตใจเสียสละเข้ามาเป็นอาสาพัฒนาชุมชนและผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนทำหน้าที่เป็นแกนนำในการประสานการทำงานระหว่างผู้นำองค์กรชุมชนและภาคีการพัฒนาเพื่อขับเคลื่อนกิจกรรมโครงการพัฒนาชุมชนในด้านต่างๆ สำหรับปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กรมการพัฒนาชุมชนได้มอบหมายให้อาสาพัฒนาชุมชนและผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในการจัดงานวันนี้มีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อเป็นการส่งเสริมและเพิ่มขีดความสามารถของผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งเป็นศาสตร์พระราชา มาประยุกต์ใช้ในการดำเนินงาน การแก้ปัญหา และเสริมสร้างความเข้มแข็งให้แก่ชุมชนและหมู่บ้าน สอง เพื่อเชิดชูเกียรติอาสาพัฒนาชุมชน และผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนดีเด่น ที่น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาพัฒนาตนเองให้เป็นแบบอย่างที่ดีสาม เพื่อเผยแพร่และประชาสัมพันธ์การจัดกิจกรรมและผลงานอาสาพัฒนาชุมชนและผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนผ่านช่องทางสื่อต่างๆให้ทราบโดยทั่วกัน มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้แก่อาสาพัฒนาชุมชน ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชน ผู้นำการเปลี่ยนแปลงตำบลบ้านบัว คณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอ ครัวเรือนต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน และภาคีการพัฒนา รวมทั้งสิ้น ห้าสิบ คน มีกิจกรรมสำคัญดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมทางศาสนา สอง การรวมพลังอาสาพัฒนาชุมชนเพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ สาม การอ่านสารรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนื่องในวาระครบรอบ ห้าสิบสาม ปี โครงการพัฒนาผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน สี่ การมอบเกียรติบัตรให้กับผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนและอาสาพัฒนาชุมชนที่มีผลงานดีเด่นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ห้า มอบวุฒิบัตรผู้ผ่านการฝึกอบรมโครงการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมที่หนึ่ง สร้างและพัฒนากลไกขับเคลื่อนในระดับพื้นที่ หก การแลกเปลี่ยนต้นกล้าพันธุ์ผัก ศูนย์แบ่งปันเพื่อนำไปขับเคลื่อนแบ่งปันต่อยอดในพื้นที่ จากคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอ เจ็ด การมอบเมล็ดพันธุ์พืช พันธุ์ผัก แก่ครัวเรือนยากจน ตามโครงการการขับเคลื่อนการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง แปด มอบพันธุ์ผักและลูกกบ ครัวเรือนยากจน หนึ่ง ครัวเรือน หนึ่ง เคสสตั๊ดดี้ เก้า กิจกรรมเปิดป้ายธนาคารต้นกล้าร่วมใจ สิบ กิจกรรมเอามื้อสามัคคีเพาะพันธุ์กล้าเพื่อแบ่งปันตามโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ การพัฒนาคุณภาพชีวิตประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล และ สิบเอ็ด การบำเพ็ญประโยชน์